มึงน่ะมีเท่านั้นบ่
เออ นี่ละแม่ นี่ละแม่จะจับข่อยแม่ ถีบส่งพร้อม
เอ
ถีบส่งพร้อม
อ
ถีบส่งพร้อม
สาธุไปไกลๆเด้อ
สา ธุแม่ มาแม่
มึงว่าเขานั่นพ่อเกี่ยวหรอบ่มึงว่า
ข่อยว่า ก็สิพ่อเกี่ยวแล้วได้แม่มื้ออื่นมื้อฮื้อก็พ่อบอกรถมาเกี่ยวแล้วได้ข่อยว่า
เออกูก็ว่าคือกันล่ะซ้ำนี่พอดีพอดี
เออ
มันจังบ่ยากนี่เดี๋ยวนี้รถน่ะมันจัง
แม่รถกำลังว่าง
เกี่ยวไว้เอ้าอีหยังอะ
ไผละแม่มานอนอยู่หั่น
อ่ะ
อ้าว
มึง
มาแม่แม่มาแม่ผู้ใดละมาบ่แม่นผู้ใดมาเป็นอีหยังอยู่นี่ล่ะบ่แม่
เอา อะกะผัวมึงตัวน่ะ
อ้าวผัวข่อยตัวละแม่
อ่ะ
อ้าวบักอันนี้คือจังมื้อเช้าจะใส่มันมาหยัง
อ่ะมาเบิ่งเขาว่ามันพอเอารถหารถหาเรือมาเกี่ยวหรอบอกกูว่าอีหยังจังสิมาเบิ่งเขาจนว่ามานอนหลับคือแม่นจังได
โอ้ ยว่าแม่นไหไหเหล่าแตกแม่เอ้ย
ฮะ โอ้ยบักอันนี้ก็สันดานเก่าๆเนาะคันบ่ย่างออกมาบ่ได้เอาดอกรถเกี่ยวเข่ามืออื่นนี่มึงว่าอุ้ยนาง
โอ้ย ฮะมื้อนี้วันลอยกระทงเลยแม่
มึง โอ้ยอยากไปแดกมาแต่ใส่ละมึงว่าฮะเขาลอยกระทงกระแดกเหล่าสันบ่มึงว่า
แม่
ฮะ
เอามาใส่กระทงลอยหนีบ่แม่
มึงสิเอาปานนั่นบ่
เอาปานนั้นที่แม่ข่อยก็อยากได้ผัวใหม่อยู่ไหนเจ้าบ่อยากได้ลูกเขยใหม่บ่
เอ้า อุ้ยก็แล้วแต่มึงเด้อกูบอกอันนี้น้ำดอกมึงว่าจังไดกูหักเว้านำนั่นนะ
มาแม่มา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 ลากช่วยกันลาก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 
ใช้กระทงมึงเอาถิ่มลงนั่น
เออข่อยสิไปเอามาเองเจ้าลากมันมาก่อน
เอาหนึ่งสอง
อิหยังล่ะแม่
เอาปานนี้เลยบ่
เอาไปนี่ล่ะแม่
อุ้ยมันสิวิตเวรวิตกรรมมึงอยู่บ่บาด
สาธุเด้อเจ้าแม่ท่านแม่เจ้าแม่คงคามื้อนี้ลูกช้างสิมาลอยสิ่งบ่ดีในชีวิตออกไป แนวโตโตเวรโตกรรมออกไป แนวบ่ดีสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตลูกไป ขอให้นับแต่มื้อนี้ให้มีแต่มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตลูกเด้ออันแนวบ่ดีอันแนวชั่วๆให้มันลอยออกไปกับน้ำมื้อนี้เด้อเจ้าแม่คงคาเด้อเจ้ากรรมนายเวรลูกลูกสิลอยออกไปมื้อนี้ละเด้อ
เบิดละบ่แน่ว่าว
เบิดแล้วแม่
โอ้เบิดละบ่แน่บ่ดีมึงน่ะมีเท่านั้นบ่
เออ เออ นี่ละแม่ นี่ละแม่จะจับข่อยแม่ ถีบส่งพร้อม
เอ
ถีบส่งพร้อม
อ
เจ้า
ถีบส่งพร้อม
สาธุไป
ลอยอ่อง
สา
ไกลๆเด้อ
ธุแม่
เฮียงกัน
ใจกูเห็นน้อมึง
ลองส่อง
ข่อยจะเอาผัวใหม่ได้แม่บาดดิ
มึงสิได้อยู่บ่ล่ะเนาะ
ได้ละเนาะเจ้าไม่อยากได้บ่ลูกเขยใหม่
กับเขา อยู่ทางสวรรค์
มากินข่อยไว้ไว้นะ
มาวันที่เจ้า
เอ้า
ยัง
ก็มานี่ว่าลอยกระทงมันให้ละอันลอยสิ่งบ่ดีออกจากชีวิตลอยสิ่งบ่ดีออกไปมึงนั่นล่ะสิ่งบ่ดีในชีวิตกูออกไป
เอาข่อยมาไว้จังซี่
ออกไปนะแม่เนาะแม่ข่อยว่ามึงเป็น้สิ่งบ่ดีในชีวิต
โอ
ออกไป
จะมันบ้าบ่
บาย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 
ใจกูได้บ่นี่ลูกกูนี่
บายบายเด้อเฒ่าเด้อโชคดี
เออ
<laughs>